พบเธอที่อินท
มันเป็นความรู้สึก ที่ยิ่งใหญ่เกินกว่าที่จะบรรยายอะไรได้
รู้สึกว่าโรงหนังนี่มันเหมือนโรงหนังที่ผมดูเลย มันเป็นโรงหนังแบบสมัยเก่า
บรรยากาศ ทำให้เราคิดถึงสมัยเก่าๆ
หนังเรื่องนี้ดูตั้งแต่สมัยป้าเจี๊ยบอายุ13 ปี ปัจจุบัน 59
ก็อิ่มอกอิ่มใจทั้งนักแสดงและคนดูจริงๆนะคะ เพราะหลังจากได้ชมวัยอลวนนู่นแหละค่ะปี 2519 นะคะ ฉบับปรับปรุงสีใหม่อีกครั้งหนึ่งในโรงภาพยนตร์ เหมือนได้ย้อนวันๆกลับไปเมื่อเกือบ 50 ปีก่อนเลยค่ะ สมัยต้องไปต่อคิวดูหนังที่โรงหนังอินทรานะคะ คนที่อินสุดๆ แน่นอนเป็นใครไปไม่ได้ นอกจาก 2 นักแสดง เจ้าบทบาทคู่ขวัญในตำนานตั้มโอนั่นเองค่ะ คุณอาไพโรจน์สังวริบุตรนะคะ แล้วก็คุณอาลลนา สุลาวัลย์ ที่ได้กลับมาดูหนังเรื่องนี้อีกครั้งด้วยกัน กับคอหนังยุค 70 เลยค่ะ นี่นะคะอาจิมโอ้โห แฟนคลับเยอะจริงๆค่ะกำลังร่วมกิจกรรมที่หอภาพยนตร์นะคะ จัดในครั้งนี้มีความหมายมาก เพราะว่าวัยอลวนเป็นภาพยนตร์เรื่องแรกๆในชีวิตค่ะ ที่ทำให้ชื่อเสียงโด่งดัง จนได้รับฉายานางเอกหลายสิบล้านนะคะ แล้วก็ยังผูกพันเพราะอยู่กับบทโอมานานเกือบ 50 ปีค่ะ เพราะอาจิมรับเล่นบทนี้เองทุกภาคนะคะ ตั้งแต่วัยอลวน 2519รักอุตลุด
เปิดหน้า 25 เหตุการณ์สำคัญสมัยกรุงรัตนโกสินทร์
2520 โอ้โห คุณผู้ชมติดๆกันเลยนะ แล้วก็มาชื่นชุลมุนปี 2521 นะคะ แล้วก็ตั้มโอรีเทิร์น 2548 ค่ะ รวมถึงภาคต่อล่าสุดอย่างวัยอลวน 5 นะคะ ที่กำลังจะเข้าฉายวันที่ 29 ธันวาคมนี้ด้วย
ไปถ่ายที่ร้านก็ได้
อาจิ๋มก็บอกว่าที่ตัดสินใจกลับมาคืนจอเงินในรอบเกือบ 20 ปี เพราะบทนี้ไม่สามารถยกให้ใครได้จริงๆค่ะ แต่การกลับมาเล่นหนังในวัย 61 ก็ไม่ง่ายนะคะ
คือความจำของเราเนี่ย คือมันต้องท่องบทนะ ก็เดี๋ยวจำไม่ค่อยได้อะไรอย่างเงี้ย และอีกอย่างคิดว่าตัวเองเนี่ย ก็คืออายุมากแล้ว เล่นก็อาจจะแบบไม่ดีเท่าที่ควรอะไรเงี้ย ไม่มั่นใจตัวเอง <laughs> เป็นที่เอ็นค่ะ เอ็นมันตึงอย่างเงี้ย คือจิ๋ม แต่ก่อนเนี่ย จิ๋มเดินอะเดินไม่ค่อยได้ไกลแล้วขามันแข็งแข็ง จิ๋มรักษาอยู่ค่ะ ให้หมอนวดมานวดให้เขาจับเส้นให้เราอ่ะ ก็ดีขึ้นน่ะเดินได้ไกลขึ้น
ครับ
แล้วเมื่อกี้เนี่ยผมดูแล้วผมน้ำตาไหลนิดนึง คือคุณพ่อคุณแม่ผมจริงกันด้วย
อยู่ในเรื่องแสดงครับ
คือคนเล่นเป็นคุณแม่ แม่แท้ๆ
อ๋อครับผมอืม
แล้วก็คุณพ่อก็คือคนที่เป็นอธิการหรืออะไรที่มาพูดกับจิ๋มว่าคือผมมีความรู้สึกผมผูกพันกัน
ได้เห็นน้ำตาลูกผู้ชายด้วยนะคะ
ครับ
เพราะนี่เป็นภาพยนตร์เรื่องแรกในชีวิตของอาไพโรจน์นะคะที่มีคุณพ่อคุณแม่ร่วมเล่นด้วยค่ะ พอได้กลับมาดูวัยอลวน 2519 ก็เลยทำให้คิดถึงคุณพ่อที่เพิ่งจากไปด้วยโรคหัวใจเมื่อ 5 ปีก่อนนะคะ ซึ่งอาไพโรจน์บอกว่าความรู้สึกที่หวนกลับมา ยิ่งตอกย้ำว่าภาพยนตร์เรื่องนี้มีความหมายกับตัวเองมากๆค่ะทำให้ตัดสินใจนำ footage วัยอลวน 2519 ไปใส่ในเวอร์ชันล่าสุดก็คือวัยอลวน 5 ด้วยนะคะ ที่เป็นผลงานกำกับภาพยนตร์เรื่องล่าสุดของตัวเองค่ะ
ถึงก็ถนัดที่จะเล่นบทนี้
ก็มีหลายฉากที่เป็น Easter egg นะคะ ที่คอหนังยุคเก่าก็รอดูกันอยู่
ต้องมีแบบโอ้เนี่ยมีแน่ๆ
แถมยังอยากให้หนังเรื่องนี้เป็นเหมือนแผ่นบันทึกเรื่องราวของคนในอดีตจนถึงปัจจุบันด้วยล่ะค่ะ
ผู้หญิงผู้ชายอายุเท่าไหร่
การที่ได้นำเรื่องราว ที่เกิดขึ้นจริงๆในสังคมเอามาตีแผ่วัยอลวน 2519 เนี่ยมันเป็นการนำเสนอเรื่องราวของโอตั้ม แต่ถ้า 2565 เนี่ยโอตั้มยังคงอยู่แต่ไม่ใช่นำเสนอด้วยเรื่องราวของโอตั้มอย่างเดียวแต่โอตั้มเป็นคนมาเล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นในสังคม ยุคนี้ ให้ อยู่ในความทรงจำของคนตลอดไป
พอได้มาดูมันก็โอเคนะครับมันก็ทำให้เราได้เห็นแบบสภาพสังคมในยุคนั้นอะไรอย่างเงี้ยที่เราแบบยังไม่เคยสัมผัสอะไรอย่างเงี้ยฮะ
การใช้ชีวิตของพระเอกนางเอกก็คือเขาใช้แบบ ได้แบบเรียบง่ายอะค่ะก็เหมือนแบบคนยุคก่อนเนาะกับยุคปัจจุบันก็ต่างกันน่ะเขาก็ใช้ชีวิตเป็น
อืม
การรีรันฉายภาพยนตร์วัยอลวน 2519 ในครั้งนี้เป็นส่วนหนึ่งของกิจกรรมนะคะ เป็นกิจกรรมเสริมจากนิทรรศการเปียกโปสเตอร์ 90 บวกค่ะ ที่นำผลงานภาพยนตร์ระดับตำนานของผู้กำกับชั้นครู กลับมาฉายให้ดูกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ซึ่งทางหอภาพยนตร์มีวางโปรแกรมฉายไว้แล้วในเดือนไว้แล้วถึงเดือนมีนาคมปีหน้าค่ะ